สวัสดีครับ ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้ มีเหตุการณ์ผิดพลาดเกิดขึ้นนะครับ สั่งแกงไก่นะฮะ ก็ ผมคาดว่าจะได้กินแกงแบบแกงกะทิแกงไก่นะ กลับมาเป็นนี่ครับ เป็นซุปไก่ครับนะฮะ มาเป็นซุปไก่นะครับ แล้วก็ เป็นซุปมากกว่าครับ เป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่แล้วครับเนี่ย เพราะว่าคิดว่าจะเป็นซุปนะฮะ แล้วก็ เอ้ยไม่คิดว่าจะเป็นแกงนะครับ แต่ว่ากลายเป็นซุปไก่นะฮะอันนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นแกงเผ็ดแบบแกงกะทิต้องสั่ง ซูซี่นะครับ หรือว่าน่าจะเป็นชูชีนะฮะ ก็งงนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวแก้สถานการณ์ ผมไปซื้อ มาม่ามา ไม่ใช่มาม่าในยำๆนะครับ ก็เดี๋ยวเอาเส้นนี้มาใส่นะครับ กลายเป็น ซุปไก่ครับผม ไม่ใช่แกงไก่ เข้าใจผิดกันละ ประยุกต์ครับเอามาม่า เอ้ย ไม่ใช่มาม่าติดปากฮะ ยำๆนะครับ ใส่เข้าไป กินเป็นซุปนี่เลยครับ เดี๋ยวนี้ไก่ที่เมืองงอยไม่ใช่ไก่บ้านแล้วนะครับ จะเป็น ไก่สำเร็จรูปนะครับมา เพราะว่านี่เป็นพวกเนื้ออก ฮะ อืม แต่เขาก็ทำมีรสเผ็ดมานะอุตส่าห์ย้ำว่ามีรสเผ็ด เขาก็ทำมีรสเผ็ดมา เป็นซุปที่มีรสเผ็ดนะก็แปลกดีครับ ก็บางที เรา เดินทางเนี่ยแม้กระทั่งภาษาที่เข้าใจกัน อย่างภาษาไทยภาษาลาวเนี่ยบางทีข้อผิดพลาดก็เกิดขึ้นได้นะครับนะความเข้าใจการตีความแต่ละที่จะเป็นคนละแบบนะครับผม เป็นเหตุการณ์ที่เจอเสมอเวลาเดินทางครับ ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งครับผม คราวหน้าเดี๋ยวผมจะต้องสั่งซูชิครับ <laughs> พบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ สวัสดีครับ